สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปสอนติดตั้งแล้วก็ใช้งานโปรแกรม AutoClicker นะครับผม โปรแกรม AutoClicker คืออะไรนะครับ โปรแกรม AutoClicker เนี่ยก็คือโปรแกรมคลิกอัตโนมัตินะครับผมทำให้ มีประโยชน์ในเรื่องของเราไม่จำเป็นต้องแตะเมาส์เลยนะครับผมเพื่อให้มันคลิก แทนเรานะครับผมในจุดซ้ำๆจุดเดิมๆนะครับ เพื่อถนอม ถนอมเมาส์นะครับผมในการคลิกเนาะ หลายครั้งเนี่ยเมาส์เนี่ยมันจะมีอายุการใช้งานของการคลิกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปุ่มคลิกซ้ายหรือว่าคลิกขวาเนี่ยมันจะ มันจะมีขีดจำกัดของมันในการคลิกอยู่นะครับผมซึ่งไอ้โปรแกรมตัวนี้เนี่ยจะช่วยในการถนอม ในการคลิก ไปได้มากเลยนะครับผม โอเคเรามาเริ่มโหลดกันเลยนะครับผมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเนาะหรือว่าใครจะไปหาโหลดก็ได้นะครับแค่พิมพ์ไปว่า auto clicker นะครับผมแล้วก็ลองโหลดดูเนาะ แต่สำหรับผมก็จะเอา ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปมา ใช้นะครับผม โอเคเจอหน้าโปรแกรมเขียวๆอย่างนี้ก็คลิกขวาดาวน์โหลดเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะกด ดาวน์โหลดตัวขาวตัวนี้นะครับผมคลิกซ้ายหนึ่งที เหมือนโหลดโปรแกรมปกติเลยนะครับผมกดดาวน์โหลด anyway นะครับ โอเคโปรแกรมตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับผม โหลดมาปุ๊บเนี่ยให้ทำการ refresh หนึ่งทีนะครับผมเผื่อตัวไฟล์โปรแกรมมันมาไม่ครบนะครับ อ่ะเสร็จแล้วครับ โปรแกรมมันก็มีแค่นี้เลยนะครับผมสามารถใช้งานได้แล้วนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตย้ายมาไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับผม เมื่อเปิดเข้ามาเนี่ยโปรแกรมมันก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ มันจะมีให้ตั้งเวลานะครับ เอ่อเดี๋ยวเราจะมาคุยกัน ที่หลังนะครับผมเดี๋ยวเราจะมา ให้ดูในส่วนของตรงนี้ก่อนก็คือ ผมได้ทำการเตรียมเกมที่เกี่ยวกับการคลิกเอาไว้นะครับผม อ่าเกมนี้เขาชื่อว่า CookieClicker นะครับผมเป็นเกม เก่าแล้วแหละแต่ว่า ผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับผมว่าโปรแกรม Auto Clicker เนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขนาดไหนนะครับ อ่าทีเนี้ยเวลาเราจะเล่นในเกมนี้นะครับผมปกติเราต้องคลิกนะครับผมเพื่อที่เราจะได้คุกกี้หนึ่งอันเนาะ เราต้องคลิกไปเยอะมากเลยนะครับกว่าจะได้คุกกี้แต่ละอันนะครับผมอันนี้ผมคลิกเองนะครับ อ่าแต่ถ้าเกิดเราไม่อยากคลิกเองล่ะ เราอยากจะให้โปรแกรมมันทำงานล่ะ ให้เรากดปุ่ม start นะครับผมเอ่อแนะนำให้กดเป็นคีย์ลัดของมันนะครับผมมันจะวงเล็บไปอยู่เนาะให้กด เอฟ หก ตัวนี้นะครับผมเป็นคีย์ลัดนะไม่ใช่ F กับหกนะครับเป็นปุ่มที่ชื่อว่า เอฟ หก เลยนะครับผมอยู่ด้านบนเนาะ ลองกดเลย ปั๊บ เห็นไหมครับมันจะคลิกให้เองนะครับผมนี่ผมไม่ได้คลิกเมาส์นะครับ อ่ะ ทีเนี้ย มันก็จะมีคำถามสงสัยว่า แล้วเราจะทำยังไงล่ะ ให้ไอตัว current เอ่อ location เนี่ย มันเปลี่ยนไปแบบตำแหน่งอื่นบ้างนะครับผม ไอ้ current location นี่ก็คือตำแหน่งที่เมาส์มันคลิกนะครับผม เห็นไหมครับ ไม่ว่าผมจะเลื่อนไปตรงไหนเนี่ย มันจะคลิกตามที่ผมเลื่อนไปนะครับผม ทีเนี้ยปัญหามันจะเกิดขึ้นเวลาสมมุติเราจะฟาร์มไอ้เจ้าคุกกี้นี่ใช่ไหมฮะ เราก็เปิดโปรแกรม Auto Click ไว้นะครับผม แล้วเผอิญเราเลี้ยงแมว แมวชน แมวชนเมาส์ ปึ๊ก เมาส์กระเด็น cursor มันก็จะไอตัว pointer เนี่ยครับ มันก็จะเลื่อนมาอยู่ตรงที่อื่นเนาะ มันก็จะไม่คลิกให้แล้วนะ เพราะงั้นเราต้องเซตเป็นพิกัดไว้นะครับ โอเค ผมพูดมานานแล้ว ผมลืมบอกวิธีกดหยุดนะครับ ผมก็กดปุ่มเดิมนะ ผม เอฟ หก เหมือนเดิมเนาะ มันก็จะมีในส่วนของ Pick Location นะครับผม ให้คลิกซ้ายหนึ่งทีเนาะ แล้วก็เลือกตำแหน่ง ตอนนี้มันจะเป็นการเซฟตำแหน่งนะครับผม อ่า เช่นผมจะคลิกไว้ตรงนี้เนาะ โอเค ทีนี้เราก็มาเลือกติ๊กตรงนี้นะครับ Pick Location แล้วลองกด เอฟ หก ดู เห็นไหมครับ pointer ผมเนี่ย มันยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย พอกด เอฟ หก ปุ๊บ มันย้ายไปอยู่ตรงตำแหน่งที่มันถูกตั้งไว้แล้วนะครับ ไม่ว่าผมจะย้ายไปไหน หรือว่าแมวจะชนสักกี่ครั้งนะครับผม มันก็จะกลับไปอยู่ที่เดิมเนาะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันต่อในส่วนของไอ้ click in interval อะไรเนี่ยนะครับ ก็คือมันจะเป็นการตั้งการหน่วงเวลาไว้นะครับ อย่างเช่นอันนี้เนี่ยหนึ่งร้อย millisecond เนี่ย รู้สึกจะเป็นแบบ ศูนย์จุดหนึ่ง ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง วินั่นแหละ คลิกหนึ่งครั้งนะครับผม ซึ่งมันเร็วมาก เห็นไหมครับ แต่ว่าเราสามารถหน่วงมาเป็นแบบสักห้าวิอย่างนี้ก็ได้ เราเปลี่ยนตรงนี้เป็นศูนย์ อ่ะ เห็นไหมครับ มันจะห้าวิมันจะคลิกหนึ่งครั้งนะครับผม ลองนับดูดีๆนะครับ ส่วนไออันที่เป็นนาทีกับชั่วโมงผมจะไม่ test ให้นะครับผม ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ ส่วนตรงนี้เนี่ยไอตรง click option เนี่ยก็จะเป็นการคลิกซ้าย คลิกขวา หรือว่ากดเมาส์กลางนะครับ เมาส์กลางก็เป็นพวกเมาส์ scroll bar นะครับผม แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่ใช้ เราจะไม่ใช้กันหรอก เราจะใช้คลิกซ้ายไม่ก็คลิกขวานะครับผม โอเค repeat คืออะไร repeat ก็คือการทำซ้ำนะครับผม อย่างที่เราคลิกไว้เนี่ย เราจะให้มันทำซ้ำจนกว่าจะหยุดนะครับผม มันก็จะคลิกไปตามตำแหน่งนี้ครับ x สองร้อยแปดสิบเก้า y สี่ร้อยเจ็ดสิบ ทำซ้ำจนกว่ามันจะกดปุ่มหยุดนะครับผม ถ้าเกิดเราไม่กดปุ่มหยุดมันก็จะทำซ้ำไปเรื่อยๆเนาะ เห็นไหม แต่ถ้าเกิดว่าเรามันติ๊กเลือกอันนี้นะครับ แล้วเราเพิ่มไปสักสิบเงี้ย มันจะคลิกแค่สิบครั้งนะครับผม มันจะคลิกแค่สิบครั้งด้วยความเร็วเอ่อหนึ่งร้อย millisecond นะครับ ที่ตำแหน่ง สองร้อยแปดสิบเก้า เอ่อ x สองร้อยแปดสิบเก้า แล้วก็ y สี่ร้อยเจ็ดสิบ โดยการกดคลิกซ้ายนะครับผม กดหนึ่งทีนะ อ่า เราลองกด เอฟ หก ดู โอเค เห็นไหม มันจะหยุดละ มันจะหยุดเองเลยนะครับ ทำซ้ำแค่สิบครั้ง ส่วนตัวนี้ click type ก็คือประเภทของการคลิกนะครับ มันจะมี double click กับ กับคลิกธรรมดาอยู่ ถ้าเกิด double click ก็คือมันจะคลิกสองครั้งเลยนะครับ อ่า โอเค อย่างเช่นอันนี้ คลิกขวา เรามี double ถ้าเกิดเราคลิก เห็นไหม มันจะ มันจะเปลี่ยนไปเป็นคลิกขวาแล้ว โอเค ส่วนถ้าเกิดเราอยากเปลี่ยนปุ่มล่ะ เปลี่ยนจาก เอฟ หก เป็นปุ่มอื่นได้ไหม ได้ครับผม เราก็มา set hotkey เนาะ สมมติผมจะเปลี่ยนเป็น เอฟ ห้า ละกันนะครับผม นี่ ผมจะกดคำว่า start slash stop นี้นะครับ แล้วผมก็จะกด เอฟ ห้า แล้วก็กดโอเค ตัวนี้มันก็จะถูกเปลี่ยนเป็น เอฟ ห้า แล้วนะครับผม อ่า ปุ่มนี้นี่ไม่ต้องไปสนใจมันเลยนะครับผม เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเราก็ใช้กันแค่นี้เนาะ สำหรับคลิปนี้มีคำถามสงสัยก็สามารถทิ้งไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ